Benz W210 คันนี้นะครับ เป็นตัว e230 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง M ตอง1เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยได้ทำการ overhaul นะครับ เกียร์มาแล้วนะครับ เกียร์คันนี้เปลี่ยนนิ่มมากนะครับ ขับดีมาก แล้วก็สี คันนี้นะครับ เจ้าของเก่าก็เก็บสีมานะครับ แต่ว่าสีเนี่ยทำเป็นสีนกแก้วนะครับ เต็มระบบเลย สีคันนี้ผมต้องบอกว่าสีสวยมากนะครับ ใครที่ซื้อไปคือภายนอกเนี่ยกริบเลยนะ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ เจ้าของเก่าก็เก็บงานมาแล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยรถคันนี้คือพร้อมใช้เลยนะครับ ข้อดีของตัวเบนซ์ตากลมเนี่ยมันเป็นรถที่ไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยนั่งสบายมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 159,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปดูภายในกันครับ